ครับ สวัสดีครับ ไปดูข่าวนี้กันเลยดีกว่านะครับ หลังจากมีดราม่าหรือมีความดังมีอะไรที่มันแปลกๆนะครับของผู้ชายท่านนี้นะ ผมเองไม่เคยเสนอข่าวเลยนะครับ ไม่เคยเสนอข่าวมาเลยนะฮะ ผมก็ยังงงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็นเรื่องที่ดังฮือฮากันทั่วประเทศเช่นกัน แต่ทำไมผมไม่เคยเสนอข่าวนะฮะ คิดกันเอาเอง เอาเป็นว่าวันนี้ขอลองเสนอข่าวคนดังคนนี้สักหน่อยนึงก็แล้วกันนะครับ แล้วลองหยิบมาเล่นบ้างนะครับ เอาเป็นว่าเรื่องมันน่าสนใจตรงนี้แหละนะครับว่าดราม่าสนั่นแบนลุงพลนะครับ พุ่งปี๊ดโซเชียลวิจารณ์หนักชาวเน็ตฮือนะครับ แต่หัวข้อตรงนี้บอกว่าช่างภาพลาออก เออ ยังไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมีอะไรมีปัญหาอะไร แบนลุงพล แบนทำไมครับ เขาก็เป็นคนดีไม่ใช่เหรอ หรือว่ายังตัดสินไม่เรียบร้อย เผลอๆลุงพลจะเป็นคนฆ่าซะเองหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะแกเป็นคนเลี้ยงดูน้องชมพู่เองนะครับ แต่ว่ามันมีเรื่องของเหตุการณ์อะไรบางอย่างนานา ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้ผมนำเสนอในคลิปต่อไปดีกว่ามั้งมาอ่านข่าวกันก่อนดีกว่า ลุงพลครับ ลุงพล fever นะสู่ แฮชแท็กแบนลุงพล เพราะอะไรมันมากไปไง มันเยอะไปไง ไม่ใช่ลุงพลที่ทำหรอก ประชาชนนั่นแหละนะครับ ที่เล่นเล่นใหญ่จัดใหญ่นะครับ จนมันมีปัญหาสุดท้าย ลุงพลก็ซวยไปจากความโชคดีก็กลายเป็นโดนด่าโดนอะไรไป แต่ว่าคนมันจะรวยนะ คนมันจะดังอะนะ เออ ก็ช่างเขา ไอตัวที่มีปัญหาคือประชาชนนี่แหละนะครับ เกาะกระแสกัน อะไรกันขนาดนั้น สุดท้ายมาแฮชแท็กกันเองว่าแบนลุงพล กลายเป็นปมดราม่าสนั่นโซเชียลโดยชาวเน็ตมีการแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลาย จนแฮชแท็กแบนลุงพล พุ่งปรี๊ดขึ้นอันดับหนึ่งหลังตั้งคำถามสังคมเกิดอะไรขึ้น เมื่อกระแสคลั่งไคล้ลุงพลรุนแรงหนัก เออ จะบ้ากันเหรอ อะไรเนี่ย ลุงพลนะครับ แบนลุงพล โอ้โห ขึ้นเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นทวิตเตอร์ ฉลาดเกมโกง ตอนจบ ไม่ต้องตอนจบก็ได้มั้ง อ๋อ อีกไม่กี่ตอนแล้วล่ะนะฮะ ติดตามอยู่ หมื่นเก้า นะ ผมชอบดู ใช้ได้ อ่าส่วนต่อไปล่ะ อย่างอื่นไม่รู้จัก ไม่สนใจ เอาแค่นี้เหรอ อ่านต่ออยู่ไหนล่ะ แฟนคลับ อ่าแฟนคลับแน่นห้างแตกมีการจ้างออกงาน เดินแบบด้วยนะครับจ้างจะไปรีวิวสินค้ารีวิวรถ จะไปเล่นหนังเออระบุ ค่าตัวหลักล้านหลักหลายล้านเลย ขณะที่กระแสผู้คนที่ชื่นชมที่ชื่นชอบนะครับ เหล่าเศรษฐีคนมีเงินช่วยสร้างบ้านให้ส่งข้าวของเครื่องใช้ มหาศาลส่งตรงถึงบ้านลุงพลอีกจำนวนมากเอออะไรกันนักกันหนาโอ้ย อมรินทร์นี่แหละกับไทยรัฐนี่แหละชอบ ประโคมข่าวกันจังเนี่ยจนลุงพลได้ใส่มงกุฎแล้วเนี่ยเนี่ยนะฮะได้ใส่มงกุฎกันแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดชาวเน็ตแห่ติดแฮชแท็กแบนลุงพล จนขึ้นอันดับหนึ่งทวิตเตอร์ตั้งคำถามปฏิกิริยาของคนในสังคมที่มีต่อลุงพลซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่โดยต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงผู้ต้องสงสัยในคดีกลายเป็นเซเลบเงินล้านนะครับเออนี่แหละเนื้อหาโดยรวมมาจากสิ่งนี้แหละนะครับ ถ้าใครตามลุงพลตั้งแต่แรกจะเห็นโอ้ยอย่าตามมากเลยฮะผมก็ยังไม่ค่อยตามเลยตั้งแต่คดีข่าว น้องชมพู่มานะแล้วก็มีเด็กคนอื่นที่ตายตามมาอีกนะครับมันก็จบแค่นั้นนะผมดูนิดหน่อยเสร็จผมก็เปลี่ยนช่องไปที่อื่นละนะฮะหรือไปดูช่องสังคมสังคมหรือการเมืองอะไรกันบ้างนะ ไอ้ข่าวกระซิบชาวบ้านอะไรธรรมดาเนี่ยอย่าอยู่อย่าดูเยอะเกินไปเลย มันไร้สาระมากนะฮะก็บันเทิงดีนะแต่ว่า ไปดูเรื่องอื่นที่มันมีประโยชน์ ต่อตัวเองมากกว่านี้ดีกว่าไหมนะฮะ จะเห็นเลยว่าลุงแกเริ่มเปลี่ยนไปนะครับการ การอะไรเนี่ย การ อะไรอะไรต่างๆ ดูพราวขึ้นเยอะเออนะฮะ การสัมภาษณ์นะอะไรต่างๆดูพราวขึ้นเยอะซึ่งตอนแถลงข่าวดู กับจินละกับจินตลานะจินตลานี่แทบไม่ได้พูดเลยลุงแย่งพูดหมดเอาเป็นว่าลุงก็คงชอบการมีซีนและถึงมายืนในจุดนี้ได้โดยไม่รู้สึกอีหลักอีเหลือนะฮะ แบนลุงพล สิ่งที่ลุงพลควรทำคือปฏิเสธสิ่งของที่ได้รับนะไม่ใช่รับทุกอย่างแบบนี้คนที่ให้แนะนำเอาไปให้เด็กที่ ยากจนนะครับ ดี ดีกว่านะฮะตามกระแสนะครับ ตามกระแสนะแบนลุงพลเป็นต้นนะครับ ครับก็ คณะครูลูกกอล์ฟก็ทวิตข้อความว่าสื่อหลักสื่อรองสื่อใด ใดๆสำคัญมากจริงๆดูง่ายๆคือ พวกคุณสามารถเปลี่ยนเรื่องราวการเสียชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งให้กลายเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ไม่รู้สึกอะไรบ้างหรือคะไม่มีใครในองค์กรเตือนกันบ้างหรือเอะใจสักหน่อยส่วนพวกเราคงทำได้แต่ไม่ต้องไปแชร์ข่าวพวกนั้นต่อนะครับเออ ด้านผู้สนับสนุนลุงพลก็เข้ามาแสดงความเห็นโต้แย้งต่างๆนานากลายเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลขณะนั้นขณะขณะนี้นะไหน ใครบอกลุงพลไม่เคยปฏิเสธคะมานี่ค่ะเบิกเนตรอ่ะ อ้ารูหู ให้กว้างๆและรับชมคลิปนะคะเราหาคลิป หาเราหาอีกคลิปที่ ป้าแตนห้ามลุงพลไปเป็นนักแสดงหรือนักร้องนี่แหละไม่เจอ แต่พอคนกดดันมากๆเขาเลยยอม ที่ไปเดินแบบก็เพราะงานการกุศลถ้าจะด่าใครก็ไปด่าสื่อเหอะ สงสารนะครับ แฮชแท็กแบนลุงพลอย่าให้เขาเป็นเหยื่ออีกรอบนะฮะเออ ก็เรียกว่าไงดี งานเยอะนะบางทีงานเยอะแล้วก็ไม่ต้องแห่ตามกระแสหรอกอะไรนะบางทีมัน ด้วยความเห็นแก่ได้นะฮะ ของเหล่านายทุนหรืออะไรต่างๆนานา นะครับ คนมั่งมีนะฮะก็ก็ติดตามกระแสกันไปอะไรกันเนี่ยนะฮะ จะผิดที่ใครล่ะนะครับอย่าไปโทษคนอื่นเลยนะครับ สังคมนั่นแหละนะแบนเขาทำไมฮะ ฉันไม่เคยเห็นลุงพลกับป้าแตนเรียกร้องอะไรเลยหรือใคร ว่าเคย แปะข้อมูลมาหน่อยดิเผื่อที่จะเผื่อเผื่อนี่ตกข่าว ที่คนมาจ้างก็เป็นเรื่องของธุรกิจถ้าแกไปรับบริจาคหรือเรี่ยไรเงินเพื่อแสดงหาผลประโยชน์ก็ว่าไปอย่างส่วนเรื่องที่อยู่ๆดังขึ้นมาจนคนหมั่นไส้มันก็มาจากสื่อนั่นแหละนั่น สื่อนำเสนอป่ะนะแบน แอทแท็กแบนลุงพลเป็นต้นนะครับก็ใช่ไง มันคือบางช่องอ่ะชอบนำเสนอได้ทุกวันทุกวันในขณะที่ตามหาอะไรยังไม่ได้เลยนะครับอาจจะคงไม่ต่างกับ ออยู่วิทยาอะไรหรือเปล่านะแอทแท็กเอ้ยไม่ใช่เรียกว่าข่าวกันแทบทุกวันทุกวันแต่ก็ยังชั่วได้กระแสและ ได้สาระมาหรือจับต้นชนปลายได้นะครับสุดท้ายจะเบื่อ เรื่องของการ ชนตำรวจแต่ต้องการจับตำรวจหรือ อะไรล่ะปราบปรามนะครับ หรือเรียกว่าไงดี เรื่องของความยุติธรรมขึ้นมาปัดฝุ่นใหม่นะเออซะงั้นก็ยังดีแต่ลุงพลนี่ อุตส่าห์ดันทุกวันทุกวันแล้วผลคืออะไรครับกลายเป็นดังซะงั้นแล้วหาคนได้หรือยังอะหาใครหาอะไรได้หรือยังว่าใครคือ เอ่อฆาตกรนะครับและได้สังคมได้อะไรอะนะฮะ ผมยังไม่เห็นเลยเนี่ยตอนเนี้ยมันจะได้ก็คงที่ว่าเฮ้ยสังคมอะหัดหยุดหัดพอหัด รู้กาลเทศะกันบ้างนะฮะ คือก็อยากตามกระแสเขาตรงนั้นน่ะอยากดังตรงนั้นน่ะแต่คนอื่นเขาทำไปแล้วบ้างก็พอก่อนก็ได้นะครับเออต้องอยู่ตรงที่ตัวเรานะฮะ นะฮะไม่ใช่รวมเห่อกันเอากันทั้งประเทศเดี๋ยวจะ ได้แบกได้ยกขึ้น เหนือหัวแหละนะนกขึ้นใส่บา เหมือนบวชบวชนาคกันเลยแหละนะเอาอย่างนั้นไหมเฮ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 กันนั้นทั่วประเทศเลยนะฮีโร่กันหรือเปล่าเนี่ยนะไม่ใช่ฮีโร่นะครับแต่ว่าเป็นการให้กำลังใจแต่การให้กำลังใจมันก็ต้องมีขอบมีเขตนะครับแล้วไม่ใช่แห่กันไปสนับสนุนไปอุดหนุนไป ไม่ใช่อุดหนุนดิไป อะไรขนาดนั้นอ่าบ้านอยากให้ก็ให้ไปบ้างแล้วอะไรพออะไรมากพอก็มันพอเพียงแล้วก็พอก็จบแค่นั้นก่อนพัดลมตู้เย็นอ่ะพอก็ที่เหลือก็ อะไรล่ะแหมก็ เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นไหมนะฮะเอาไปบริจาคอย่างอื่นไหมหรือหาหาข่าวหาเรื่องอื่นที่จะไปช่วยสังคมตรงจุดนั้นดีไหมนะครับคนมันล้นแล้วไงบางคนได้จนล้นน่ะนะ เออคนไหนจนต่อหรืออะไรต่อก็ไปช่วย อ่าลูกหลานไปช่วยนักเรียนจนไปช่วยนักเรียนดีดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีข่าวมาเนืองๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับ ขอบคุณมากครับก็ข่าวสด เขียนนะครับเจมคอมบ่นอีกแล้วครับท่านนะฮะเออ